True for You เสนอ รายการเกมโชว์แจกจริงแจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน จากครั้งที่แล้วสาวมินก็ผ่านไปได้แล้วถึงสี่เกมด้วยกันกับของรางวัลสะสมทองคำหนักหนึ่งสลึงเหรียญบาทหนึ่งหมื่นเหรียญและเครื่องปรินเตอร์เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันต่อในเกมที่ห้าว่าสาวมินเนี่ยเธอจะโยนลูกบาสผ่านได้หรือไม่ครับ
Three, two, one, go!
โอ้เกือบสวยเกือบสวย โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เวลาผ่านไปแล้ว สิบห้าวินาที ผ่านไปแล้วยี่สิบวินาที ยี่สิบห้าวินาที เหลือเวลาอยู่สามสิบวินาที
One.
เหลือเวลาอยู่ยี่สิบห้าวินาที
ทางครึ่งทางยังมีอยู่
เหลือเวลาอยู่สิบแปดวินาที
สบายมากสบายมาก
Go.
ใจเย็นเย็นเย็น
Yeah.
ปักไปแล้วครับ
เอาอะไร เอาอะไรอ่ะ เอาอะไร เอานี้ละกัน
ไอโฟนไอโฟนไอโฟน
ไอโฟนไหนอ่ะ
ออกมาเลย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 
สูงไปพี่
เกมนี้ดูสาวมิ้นเนี่ยจะมุ่งมั่นเป็นพิเศษนะฮะซึ่งกว่าลูกแรกจะมาเนี่ยก็ใช้เวลาไปครึ่งทางแล้วส่วนลูกที่สองก็เข้าไปได้ในช่วงที่ต้องบอกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดกันเลยทีเดียวจากนั้นพอเข้าไปในห้องเธอก็จัดการคว้าชุด home theater ออกมาครับ
โอ้หยิบอะไรออกมาเมื่อกี้เหมือน
หนูไม่รู้
เหมือนกับสองจิตสองใจอยู่
หนูนึกไม่ออก
บอกว่าหยิบ iPhone มาปุ๊บ ฮัลโหล
ไม่ได้
Hello
ฮัลโหล
อันนี้คืออะไร
มันน่าจะเป็น
ลำโพงลำโพง
หนู
ลำโพง
หนูจะได้ส่วนอื่นมากับมันไหม
ได้ได้
ได้หมดได้หมดเราให้เรา
ลำโพง home theater
เราให้ครบชุดเลย ก็น่าจะเป็น home theater รุ่นใหม่ล่าสัตว์เลยครับตัวนี้
สุดค่ะ
ตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ไหมครับผมคิดว่าเวลาเหมือนเราไปซื้อตั๋วดูหนังอะ
เล่ง อ่า ยังไงครับ
แล้วก็มีผ้าผืนหนึ่งกันไว้ เป็นเสาเหล็กอะ เออ
ไปที่ที่ที่กันที่กัน เมื่อกี้ใจจริงๆลึกๆอยากได้อะไร
มอเตอร์ไซค์หนูอยากได้มอเตอร์ไซค์มากช่วงเนี้ย
เอาเหรอทำไมอ่ะ
อ๋อ
อยากเป็น
พออยากแว้นอยากแว้น
อยากเป็นสกอยเหรอ ก็อีกสักเกมไงอีกสักเกม
พี่พูดจริงพูดเล่น
พูดจริงมิ้น
จริง
ได้อยู่แล้วความพยายามที่ไหนสโลแกนของรายการเราเลย
ครับ
ความพยายามที่ไหน ความล้มเหลวที่นั่นนะมิ้น เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
เมื่อกี้เหลือสิบวินาทีเท่านั้นเอง
ได้ได้ได้อยู่แล้วเชื่อมิ้นทำได้มิ้นครับตอนนี้สิ่งที่คุณสะสม มีสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงนะครับ
ค่ะ
เงินสด หนึ่งหมื่น บาทเครื่องปรินเตอร์หนึ่งเครื่องรวมไปถึง home theater อีกหนึ่งเซต
ครับ
คุณจะไปต่อ
หรือว่าพอแค่นี้
เอามอเตอร์ไซค์ให้ได้ Let's go
เมื่อกี้ที่ผมคิดว่าเขาจะไม่รอดแล้วนะเหลือสิบวินาที
ได้อยู่แล้วมิ้น มอเตอร์ไซค์ทั้งทีมอเตอร์ไซค์ทั้งที
ยังไงดีอยู่ต่อหรือจะกลับบ้าน
เดี๋ยวนั่งสมาธิแป๊บ
อันนี้เขาเรียกยืนสมาธิ
พระ <laughs> พระท่านสอนว่า คนเราเนี่ยต้องไม่โลภ <laughs> โลภะโทสะโมหะ
ยังไง
มันเป็นอกุศล
อ่
เฮ้ย
เพราะ
า
เฮ้ยเฮ้ย
นั้นหนูขอพอแค่นี้ค่ะ
ความเหรอ พอจริงเหรอ แม่เสียดาย
ไม่จริงเขาได้ของรางวัลรวมไปก็หลายหมื่นบาทแล้ว
เออ
เสียดายคือดูรายชื่อที่เหลือ
ทำไมครับ
ผู้ชายล้วนๆเลยครับผู้แข่งขัน
อ๋อ
จะรีบไปแล้วเหรอ
อยาก อยากพยายามที่จะยื้อสาวๆเอาไว้
จะรีบไปแล้วเหรอมินที่เหลือนี่ก็ผู้ชายล้วนๆเลยนะฮะวันนี้
ยินดีด้วยค่ะ
ครับ
ชีวิตเอาละครับวันนี้น้องมิน
พี่อาจจะได้มุมมองใหม่
ครับผม
พี่จะจับมันแรงพี่ของ
อ๋อ
ของน้องของน้องเขา
หนู
ครับครับ
ของเขา วันนี้รับไปนะครับสร้อยคอทองคำหนึ่งสลึงครับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทเครื่องปรินเตอร์แล้วก็ home theater ทุกอย่างเป็นของมินหมดเลยครับ
เย้
ถือว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันสาวที่มีฝีไม้ลายมือไหวพริบในการเล่นเกมไม่ธรรมดาเลยนะครับเนี่ยโดยสาวมินก็รับของรางวัลกลับไปไม่น้อยเลยไม่ว่าจะเป็นทองคำหนักหนึ่งสลึงเหรียญบาทหนึ่งหมื่นเหรียญเครื่องปรินเตอร์และชุด home theater ครับ
เอาละครับตอนนี้เราไปพบกับผู้แข่งขันท่านต่อไปกันเลยดีกว่าลุยกันเลย เฮ้ย
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปคุณอ๊อฟสุพนัทนักร้องนักแสดงขวัญใจสาวเล็กสาวใหญ่มาวันนี้หนุ่มอ๊อฟบอกเลยว่าผมปรารถนาที่จะเอาเครื่องซักผ้ากลับบ้านให้ได้ครับ
อ๊อฟสุวรรณครับ
ต้อนรับเลยนะครับแขกรับเชิญของเราสวัสดีครับมา
สวัสดีครับผม
กระรอกน้อยกระรอกน้อย
ฉายาที่ติดตัวมานี่โอ้กี่ปีแล้วเนี่ยตั้งแต่เข้าบ้านเอฟ
โอ้ย สิบเอ็ดปีแล้วครับ
สิบเอ็ดปีแล้วเหรอ
ตอนนี้จนตอนนี้ไม่น้อยแล้วฮะ
เออ
อ๋อตอนนี้เป็นกระรอกกระรอกใหญ่
กระรอก
โอ้
ไปกระรอกกระรอกแก่
กระรอกแก่เขายังไม่แก่
แก่แล้วแก่แล้วนะครับพอปะ
อ่า
วัยรุ่นอยู่
พอสามสิบแล้วเริ่มรู้รู้ตัวแล้วฮะ
เออ
ครับและไอ้พวกสี่สิบทางนั้นล่ะ
ทางไหนวะ ไหนสี่สิบอยู่ไหน ฮะอ๋อที่
คุณนั่นแหละ
ครับครับผม ออฟผลงานตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้กำลังซุ่มทำเพลงอยู่ฮะโดยด้วยตัวเอง
อ๋อทำเพลงอยู่
อ๋อเหรอ
อ่าไอตอนซุ่มเนี่ยซุ่มซุ่มทำคือซุ่มใช่ไหมแต่ตอนที่เพลงออกมาแล้วเนี่ยไม่ซุ่มดังนะฮะ
อ๋อ
ดังเลยอันนี้ดังเลย
เป็นแนวไหนครับ
จะเป็นแนวลูกทุ่งครับสนุกสนานที่ตัวเองชอบแล้วก็เพิ่งจะฝากเนื้อฝากตัวกับศิลปินแห่งชาติคุณครูชลธีธารทองครับ
อ๋อ โอ
โอ้สุดยอดเลย
้
อ่าได้เพลงเด็ดๆมา
ก็คือทำเองเลย
ทำเอง
อ๋อเก่งเก่ง
เป็นโปรดิวเซอร์แต่งเองร้องเองหมดทุกอย่าง
อ๋ออันนั้นอันนั้นครูหมดเลย
อ๋อดี
ส่วนผม <laughs> ส่วนผมมาทำนี่เกี่ยวกับเรื่องดนตรี
ครับ
อันนั้นคือเอง
แล้วเรื่องการแสดงด้วยได้ข่าวตอนนี้เล่นละครด้วยเหรอ
จะมีละครครับผม
ผลงานยังแน่นอยู่
แน่นแน่นเลย
แน่นเลย
ครับ
ถามนิดนึงถามนิดนึงเรา
ตั้งหนึ่งเรื่อง
ยังไงไง
เยอะมากคุณผู้ชม
เยอะมาก
เฮ้ยโอเค
ไม่ใช่สามไม่ใช่สี่ไม่ใช่ห้าเรื่อง
ไม่ใช่
แต่เขาเป็นสาย
เล่นทั้งหมดกี่เรื่อง
หนึ่งเรื่อง
โอ้
สุดยอดครับผม
อ่า
มหาศาล
ยิ่งใหญ่จริงๆอลังการ
อายแล้วผมอายแล้ว
เฮ้ยแต่เห็นบอกว่าอย่างอย่างของออฟเนี้ยแฟนคลับเนี่ยจะมีหลากหลายตั้งแต่เด็กจนไปถึงแบบแม่ยกก็มี
ครับผม
เออเขามีรุ่นนั้นนะ
ได้ของ ได้ของรางวัลที่ยิ่งใหญ่สุดจากพวกแม่ยกนี่คืออะไรอยากรู้
เอ่อใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นฟันปลอมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ฟันปลอมนี่นี่นี่ล้อมล้อมเพชรนะฮะ
จริงว่า
อ๋อ
อ่าลงโมโมโมก็พวงมาลัยนิดหน่อย
ล้อล้อมเพชรนี่ ป้าป้านี่ออกแนวฮิปฮอปเรา fifty Cent ยิ้มมาฟันมีเพชรด้วย
ได้พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ป้าเป็นเจ้าของร้านแถวเชียงกงเหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่รถยนต์
พวงมาลัยหอมๆ
อืม
เอาล่ะไปดูคลังสมบัติกันดีกว่าไปพาน้องออฟไปดูไป
มา
โอ้โห
อ่า
อยากได้อะไรครับช่วงนี้ออฟ
เออ
ช่วงนี้เหรอผมกำลังปรารถนาที่จะเอาเครื่องซักผ้ากลับบ้าน
โอ้
อ๋อ
เพราะเสียพอดี
เยี่ยมไปเลยต้องใช้พละกำลังหน่อยนะครับมันค่อนข้างหนัก
ก็แค่หยิบ
มีอะไรอีกไหมที่ชอบ
ก็แค่หยิบกลับบ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่เอาออกไปให้พ้นประตูก็ถือว่าได้กลับบ้าน
โอเค
อ่า
ไม่ได้หนักมากไม่ได้มาก
ยังไง
มอเตอร์ไซค์ขี่ไหมมอเตอร์ไซค์
โอ้ขี่ชอบมาก
เออ
คนตัวใหญ่สักขนาดนี้ต้องดูกาตี้
ไม่ถ้าอย่างอย่างออฟเนี่ยเริ่มจากไซส์นี้ก่อน
หืม อันนี้ใช่ไหมฮะ
เออเอาอันนี้ก่อน
ก็โอเคนะแบบพอพอจะพอ
อ่า
น่ารักน่ารัก
จะค้ำไหวพอจะค้ำไหวอยู่
ใช่
อันนี้เป็นเอ่อ
จอดแล้วไม่หายด้วย
เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับไม่ได้ใช้เท้าไถเองอันนี้เจ๋งมากน่ารัก
ครับ อ่า บิดได้นี่อ่า
ใช่ แล้วก็นี่ก็เป็นเวสป้าตัวใหม่ล่าสุด
โอ้โห
ครับ
ตรงนู้นก็มีทองคำสี่เส้นแต่ถ้าอยากได้เส้นใหญ่ๆ นี่อยู่ในนี้ หนึ่งบาทก็ตอนนี้ทองเท่าไหร่ประมาณ สองหมื่น นะสองหมื่น
สองหมื่นสองหมื่น
เก๋ๆกดง่ายๆรหัสสี่เรียง
อ่า
นี่แต่เป็นดาราพี่แนะนำนี้ครับ
ว่าครับ
ไดร์เป่าผมครับ
โอ้โห
ดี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 
หลังจากใช้เสร็จแล้ว
ก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
skinhead เหรอ skinhead
หัวล้านครับ
หายไปไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม
หัวล้าน
เราเป็นนักดนตรีเราเล่นกีตาร์ไหม
เล่นครับ
ดี
นี่ไงยังด้านไม่หายเลย
โอ้
อ่า
เอาล่ะเราไปเริ่มเล่นเกมกันดีกว่า
โอ้
พวกคุณนี่คุยอะไรกันก็ไม่รู้ เชิญที่จุด The Random ได้เลยครับ
เคยดูรายการไหมครับอ๊อฟ
ก็เคยดูแวบๆฮะแต่ไม่ได้เปิดเสียงไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน
อ๋อ
นะ
คิดว่าเกมอะไรที่ ดูแล้วรู้สึกยาก
ไอ้ที่มันหมุนๆนั่นแหละ
อ๋อเกมหมุนหมุน
ผม ผมผมบอกได้เลยนะฮะพื้นสวยๆนะตอนนี้อาจจะไม่สวยก็ได้หลังจากหมุนเสร็จแล้ว
เพราะ
ผมจะอ้วกเพื่อเป็นเกียรติให้กับรายการพี่เลย
อ้วกแตก ขอบคุณมากครับออฟคุณผู้ชมครับกระรอกน้อยอยู่กับเราแล้วมาลุ้นกันเกมแรกของเราที่ The Random
ลุยกันเลย
จะมีใครเรียกกันไหมในกระรอกน้อยเนี่ย
พอมีพอมี
เอาละครับเรามาดูกันดีกว่านะครับเกมแรกของน้องออฟ ได้แก่ เกม
อ้าวอย่าเพิ่งกุมขมับอย่างนั้นสิครับหนุ่มออฟเดี๋ยวช่วงหน้ามาลุ้นกันว่าเขาจะแรนดอมได้เกมอะไรห้ามพลาดนะครับ
จะมีใครเรียกกันไหมในกระรอกน้อยเนี่ย
พอมีพอมี
เอาละครับเรามาดูกันดีกว่านะครับเกมแรกของน้องออฟ ได้แก่เกม ลากกระสอบครับ
จัดไป
เกมลากกระสอบเกมนี้ผู้แข่งขันสามารถวิ่งไปหยิบของรางวัลในห้องได้เลยภายในเวลา หกสิบ วินาทีแต่อุปสรรคก็คือกระสอบทรายขนาดใหญ่ที่ผูกติดเอวผู้แข่งขันตลอดเวลาแบบไปไหนไปด้วยนั่นเองครับ
อ๋อธรรมดาเป็นคนที่ เข้าฟิตเนสออกกำลังกายบ้างไหมครับ
เมื่อเช้านี่เอง
เมื่อเช้า
เมื่อเช้าเข้าฟิตเนส
เอาอีกแล้วเหรอ
ฟิตเนส
เข้าฟิตเนสนะ เหมือนกับเพื่อนเราสัปดาห์ที่แล้วอะ
โอ้
ครับ
เออเจ้ามิ้นท์อะ
เจ้ามิ้นเข้าฟิตเนสตอนเช้าก่อนออกรายการ
ครับ
อ่า
มาถึงปุ๊บ
ลิ้นห้อย
หมดแรงลิ้นห้อยไปต่อไม่ได้ กระสอบนี่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าหนักเท่าไหร่ หนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
ผม
ออฟหนักเท่าไหร่ครับตัวเรา
ก็คิดอยู่ว่า ไอ้ตัวเองเนี่ยหนักยังไม่ถึงครึ่งเลย <laughs> หนัก
ไม่ถึงครึ่ง
หนักห้าสิบแต่จะให้ลากร้อย
มีอะไรจะล่ำลาคุณผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ครับก็ขอสั่งเสียไว้เลยแล้วกันนะครับว่า
ยัง เพราะว่าพื้นรายการของพี่เนี่ยมันลื่นเพราะฉะนั้นความลื่นมันจะช่วยให้เรานำพากระสอบแล้วก็ลากเครื่องซักผ้าออกมาตามใจฝัน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกระสอบร้อยโลเครื่องซักผ้าอีกหกสิบโล
ครับ ร้อยโลเนี่ยเออประมาณนั้นแหละ
ครับผม จบครับ ไปหยิบอะไรง่ายๆออกมา
โอเคเดี๋ยว
มา
พัดลมพัดลม
ใช่พัดลม
พัดลม
สายยาง
บันไดพลาสติกสายยางแนะนำเลยเอาตัวรอดก่อนออฟ
อืม
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ขอให้โชคดี คุณผู้ชมครับลองดูกระรอกแก่ของเราครับผม วันนี้เราจะทรมานทารุณกระรอกแก่
ดี
หนักห้าสิบโลให้ลากกระสอบทรายร้อยโลมาทรมานร่วมกัน
กระ กระลอกต้องเจ็บหลังแน่วันนี้
เมื่อกี้เล็งตัวกีตาร์ไว้แล้วเอา bean bag ข้างล่างมันนี่แหละ
อ่า
ครับผม
เบาดี
เดินให้ถึงห้องก่อนไม่ต้องเล็งหรอกกีตาร์ นี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
มา
โอ้โห โอ้ยไม่ไปวะ เอ้ย
เดิน
เฮ้ยจริงดิ
เร็ว ห้ามช่วยห้ามช่วย
เฮ้ย ยกได้ไหม
เฮ้ยไปแล้วหลุดแล้วไปเลย
โอ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วชักเมื่อยแล้ว ชักเมื่อยแล้วชักเมื่อยแล้ว
สายยาง
เฮ้ย
ติดติด
ติดเฮ้ย เฮ้ย
น็อตน็อต
ยาก
ว้าย ว้าย ว้าย
มาแล้วครับ
เห็นเจ้ากระสอบกับหุ่นหนุ่มออฟแล้วเนี่ยน่าเห็นใจจริงเลยครับซึ่งกว่าจะฉุดกระชากลากถูกก็ไม่ได้เนี่ยต้องลุ้นอยู่นานพอสมควรเลยสุดท้ายหนุ่มออฟไม่คิดมากจัดสายยางฉีดน้ำออกมาครับ
โอ้โห
ออฟครับ
แล้วก็เอาสายยางออกมาด้วย
ออฟครับตอนนี้มี S เอส เอ็ม เอส ส่งมาจากคุณผู้ชมทางบ้านครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ถามว่าพี่ออฟ
ครับ
เอาสายยางออกมาทำทำไมครับ
เอาออกมาทำไมเฉยๆ
อ๋อ
พอดีที่บ้านทำสวน
ครับผม
อ๋อ
แล้วไอ้สายยางเนี่ยมันหัวมันหัวพัง
อ๋อ
อ๋อ
ก็เลยเอา
ผมไปเล็งมานานแล้วประมาณห้ารอบแต่ไม่กล้าซื้อ
ทำไมทำไม
เออ
ไม่ไม่ถูกใจฮะเรื่องราคา
อ๋อ นึกว่าจะมีมุก
ทำไมไม่เอาออกมาแต่หัวเขาจะไม่เหนื่อย ก็หัวพังเนี่ยแหละครับ
เออ
งั้นก็ออกไปแต่หัวก็ได้ครับ
จริง
ที่เรื่องนี้ออกมาหัวพังแน่นอน
ฮ่า
ไม่ได้หัวนี้นะ
เออ
หัว
หัวเนี่ยพัง สมองไม่ดีแล้วคุณผู้ชมตอนนี้กำลังสับสนอยู่สมองไม่ดีหรือเปล่า
เออเออเออ
โอ้ย
แล้วทำไมต้องทำผมตั้งกระบังเหมือนกันด้วย
เฮ้ยวัยรุ่นวัยรุ่น
เออหนักไหมเมื่อสักครู่นี้
ผมว่า มันก็ ประมาณเดียวแต่ไอ้ที่ลากไม่ไปเนี่ยติดน็อต
ติดน็อต
ติดน็อตติดน็อต
กระสอบทรายติดน็อตครับคุณผู้ชมครับ
เออ
ดึงมาไม่โอ้ไม่ไม่กระดิกเลย
นี่นี่โกรธเลยนะแบบเฮ้ยไม่ลากไม่ไปพิธีกรเหยียบเอาไว้ใช่ไหมคิดอย่าง
อ่า
เออ
นี้เลยนะ
หันไปไม่ได้แตะเลย
เออไม่มีใครยุ่งด้วยเลย
เขาห้ามแกล้งห้ามแกล้ง
กระสอบติดน็อตครับคุณผู้ชมครับ ก็ได้ไปนะฮะในรอบแรกสำเร็จครับได้สายยางไปหนึ่งเส้นครับ ทุกสิ่งอย่างที่คุณเอามายังไม่ใช่ของคุณ คุณจะไปต่อหรือเปล่า
หรือว่าพอแค่นี้
แน่นอนไปต่อครับ
ลุยกันเลย
แค่เกมแรกก็ต้องออกแรงกันซะแล้วนะจ๊ะซึ่งรอบนี้หนุ่มออฟก็รับสายยางฉีดน้ำเป็นของรางวัลสะสมไปได้ครับ
เรามาเลือกเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับคุณภูมิ
เห็นเขาเดินขาโก่งคุณไม่ให้เวลาเขาพักผ่อนหน่อยนะเนี่ย
ไม่ได้เวลาของรายการเรามีค่า
ผม
เป็นไรไปแล้วเป็นไร
ผมผมเสียศูนย์แล้วตอนนี้
ครับผม
เออรีบปู้ยี่ปู้ยำน้องเขาก่อนที่เขาจะฟื้นแรง
นะ
เดินจนขาหนีบบวมเลยนะครับผมคุณผู้ชมลุ้นกันต่อดีกว่าเกมที่สองของเราแล้วครับที่ The Random
เกมแรกนะครับได้เกมหนักๆไปเรามาดูเกมที่สองดีกว่าว่าจะได้เกมเบาลงหรือเปล่า แล้วผลออกมาครับ The Random ได้ทำการเลือกได้แก่ เกม ปิงปองลอยน้ำเกมใหม่
โอ้เบากว่าเมื่อกี้เยอะ
เกมปิงปองลอยน้ำเกมนี้ผู้แข่งขันจะต้องตักน้ำใส่แก้วให้ครบทุกใบจากนั้นให้วางลูกปิงปองลงบนแก้วน้ำใบแรกแล้วเป่าข้ามแก้วไปเรื่อยๆจนครบภายในเวลา หกสิบ วินาทีครับ
เอาละครับเกมปิงปองลอยน้ำของเราก็คงจะรู้กฎกติกาดีแล้วก็ระมัดระวัง
ถือว่าเป็นเกมใหม่แกะกล่องต้อนรับซีซั่นสามของเรา
อันนี้ต้องใช้ทักษะของการใช้ปาก
ใช่ครับ
ถูกต้องคุณน่าจะถนัดเวลาที่คุณเนี่ยใช้ปากเพื่อจะเป่า
ครับ
การรับประทานอาหารใช่ไหมครับผม
ใช่
ผมใช้จมูกไถไปได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเป่า
ต้องใช้ลม
เมื่อกี้ลองเลือกจมูกไถแล้วรู้สึกดีมากเลยอ่ะ
จะง่ายกว่าไหม
ฮะ
จะง่ายกว่าไหมถ้าใช้ใช้ใช้จมูก
ใช้
ใช้ใช้ใช้กูรู้เรื่องเลย ไม่ได้นอนเลย
ลมอย่างเดียวก็ได้เป่า
ได้อยู่นะอ๊อฟนะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
โอเคเป็นกำลังใจให้
ครับ
ผมขำที่คุณไม่ได้นอนแล้วคุณมาถ่ายรายการ
ครับผม
คุณนี่มืออาชีพจริงครับ
นอนเป็นชั่วโมงครึ่ง ออฟจุดสตาร์ทเลยครับ
โอเคครับ
มามะมามะ
คุณผู้ชมครับความยากลำบากของเกมนี้ยังไม่มีใครเคยเจอมาก่อนนะครับเพราะว่านี่คือครั้งแรกที่เราได้เล่นเราได้เล่นกับมันครับ
ล้างหน้าหน่อย
ครับผมนี่ครับผม ขอให้โชคดีครับออฟ
ครับ
นี่คือ The sixty second game
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
Three, two, one, go!
เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันว่าหนุ่มออฟจะสามารถผ่านเกมนี้ไปได้หรือไม่ช่วงหน้าครับ
Three, two, one, go!
สองแก้วได้ไหม
เร็วหน่อยเร็วหน่อยเวลาผ่านไปห้าวิแล้ว
เร็วอยู่เร็วอยู่ เร็วอยู่
เร็วอีกเร็วอีก
เร็วอยู่
เวลาผ่านไปแล้วสิบห้าวิ
เฮ้ย
เวลาผ่านไปแล้วยี่สิบวิ
เฮ้ย
ทัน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 
เหลือเวลาอยู่สามสิบห้าวินาที
น้ำมันน้อยป่ะเนี่ย
เฮ้ย
น้ำต้องเยอะน้ำต้องเยอะ
เอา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 
อยู่ยี่สิบหกวินาที
หน่อยเปล่า
เฮ้ย โอ้ย
น้ำน้อยไปหรือเปล่า เหลือเวลาอยู่สิบหกวิ
เอาเฮ้ย
เอาให้ได้เอาให้ได้ เอาให้ได้อ๊อฟ ไอ้สุดท้ายเอาให้ได้ เอาให้ได้ เอาให้ได้ เอาให้ได้อ๊อฟ
แม่น่าเสียใจและเสียดายแทนหนุ่มออฟจริงๆเลยนะครับแหมที่ไม่สามารถเป่าลูกปิงปองให้ข้ามไปถึงถ้วยสุดท้ายได้เลยต้องตกรอบไปตามระเบียบครับ
เทคนิคคือน้ำมันจะต้องเต็มแก้ว
นั่นไง
น้ำมันน้อยไปเปล่าอ๊อฟ
ถูกต้อง
ถ้าเกิดน้ำเต็มๆเนี่ยแค่เราเป่าเบาๆมันก็
มันก็จะวิ่งผ่านไป
ใช่
โอ้
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้เปิดเกมเนี่ยออกมาเลยเทคนิคเนี่ยยังไม่เคยไม่เคยมีใครเคยเห็นเอาลองดูนะลองดูนะลองดู
ครับ
ลองดู
นะคุณผู้ชมนะ
โอ้โห
สมมตินะ
มีสาธิต
อ่าลองดูลอง
ลองดูลองดูลองดู
เอาลองดูลองดูง่ายขึ้นไหม
อ่า
นะนะ นะ
ถ้าเชื่อพี่ผมแต่แรกเนี่ยป่านนี้คงไม่ต้องกลับบ้านมือเปล่านะครับน้องออฟ
smooth smooth ขึ้นเยอะ
จบข่าวอ่ะคุณลองดูลองกินสักแก้วหนึ่งไหม
ดี
ฮะ
คุณกำลังง่วงนอนอยู่เนี่ย
เฮ้ย ไม่ใช่น้ำเดิม
โอ้เมื่อกี้ เมื่อกี้น้ำน้ำลายและเสมหะลงไปครบเลย
เอาละครับ
โอ้เสียดายครับผม
ของรางวัล ที่มีอยู่น้อยนิดอย่างสายยางก็ไม่ได้เอากลับบ้าน
ผม ผมนึกว่าตระกูล อี เอฟ เอ็ม อ่อนแล้วนะ
เออ
ครอบครัว เอ เอฟ อ่อนกว่า อี เอฟ เอ็ม อีกอะ
จริง
สุดท้ายก็
แล้วก็
เชิญตรงกลางเลย
สายยางสายยางฉีดก็ไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่ได้
ฮะ
อายกให้กลับบ้านไปเขาบอกว่าเขาต้องการแค่หัวใช่ไหมตอนไปเล่น
ครับผม
ใช่ตอนนี้หัวที่บ้านมันพังพอดี
อ่า อ่าอ่า
หัวที่พังได้เป็นหัว
เฮ้ยไหนๆก็ให้แล้วก็แหมเอาทั้งหมดสิครับ
เอาไหมเอายังเอาอีกเหรอ
เออ เอาเอาเอายกให้ยกให้
เอาจริงด้วยเว้ย ยกไปนะครับจัดให้สายยางหนึ่งชุดครับ
นี่ขนาดนอนพอนะเนี่ย คิดว่ามันคิดว่ามันคิดว่ามันง่าย นะครับแต่จริงๆแล้วต้องมีสติในการเล่น
เออต้องแบบว่าดูทิศทางมันหน่อยอ่ะเมื่อกี้หูถ้าน้ำเต็มนี่ผ่านเข้ารอบไปแล้วหยิบมอเตอร์ไซค์มา
แล้ว
เออ
แล้วเนี่ย
ใช่
เสียดายลืมคิด
แต่ไม่เป็นไรมอไซค์ยังไม่อยากได้อยากได้สายยาง
อ่า ความตั้งใจดีความตั้ง
ยังมี
อืม
ใจดี
อ้าวฝากผลงานหน่อยครับอ๊อฟครับ
ครับก็เร็วๆนี้ฮะเอ่อเรื่องของเพลงเนี่ยจะออกมาให้ทุกคนได้ฟังเพราะว่าขาลูกทุ่งหรือคอลูกทุ่งรอมานานแล้ว
เออ
อ่
ใช่
นะครับแล้วก็น่าจะเป็นเพลงที่ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่า
า
เออ
ผู้แต่งนะครับเป็นผู้เป็นเป็นนักประพันธ์ระดับระดับประเทศ
ระดับประเทศเลยครับ
ใช่ครับครูชลธีธานทองก็ฝากไว้ด้วย
ติดตามด้วยขอบคุณมากนะครับน้องอ๊อฟสุพนัทครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับตอนนี้ ผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปรอเราอยู่แล้วลุยกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปผู้ชายมากความสามารถคุณรอนภัทรพลมาวันนี้หนุ่มรอนบอกมาเพื่อรถจักรยานยนต์เท่านั้นนะครับ
โอ้วันนี้
สวัสดีครับผม
ติดตามผลงานของคุณอารอนบรรจงสร้างมาตั้งนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนคนละรอนครับคนละ
คนละคนครับ
อ๋อคนละรอนนะครับ
รอน
น้องรอนนี่ผมติดตามเขาตั้งแต่อูดเข้าวงการใหม่ๆเมื่อสิบปีได้ไหม
คนละรอนเลยครับผม ครับ ครับ ประมาณประมาณแปดปีแปดปีครับ
แปดปีแปดปี
นานๆผมจะเห็นเขาติดตามผู้ชายสักทีหนึ่ง
แปดปี
ครับผม
ปกติติดตามแต่ชะนีทั้งนั้น
<laughs>
ก็ดี
ครับ
ที่ติดตามชนี
ครับ
ตอนนี้นี่ต้องบอกว่า ติดตามใน ไอ จี เห็นว่ามีพัฒนาการทางด้าน
ใช่ครับ
ร่างกาย
ใช่แต่ก่อนแต่ก่อนใครเห็นผมเนี่ยคือผมจะตัวผอมมาก
อ่า
ตัวเล็กๆผอมๆ
ใช่ฮะ สูงประมาณร้อยแปดสิบนะครับแต่ว่าหนักหนักห้าสิบ
แล้วทุกวันนี้หนักเท่าไหร่ครับผม
ทุกวันนี้ประมาณเจ็ดสิบครับแล้วก็เริ่มเริ่มไม่ลงแล้วครับ
โหขึ้นมายี่สิบโล
ครับผม
<laughs> เริ่มจะขึ้นอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
โอ้ยดีเพราะว่าตอนนี้กล้ามใหญ่ขึ้นเยอะตัวเริ่ม
เล่นฟิตเนสทุกวัน
ใช่ครับเล่นฟิตเนสออกกำลังกายเป็นประจำครับช่วงนี้
โชว์หน่อยโชว์หน่อยให้สาวๆแบบว่า
เน่เน่
ช่วงหน่อยนะอ่า
อ่า
เน่โอ้โห
ประมาณนึงครับแต่ว่าสู้พี่ๆทั้งสองคนไม่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ช่วยพูดถึงความสำคัญในเรื่องการออกกำลังกายและดูแลสุขภาพหน่อยครับ
เน่ ครับ ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยคือผมมองว่าเรื่องของสุขภาพมันสำคัญมากครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
คือมันมันได้ทั้งเรื่องของความแข็งแรงของเราด้วยแล้วก็ผมว่าบุคลิกภาพเนี่ยมันมันมันเสริมเราแน่นอน
อะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้คนน้ำหนักห้าสิบผอมเก้งก้างลุกขึ้นมาออกกำลังกายแล้วก็ฟิตจนล่ำขึ้นมาได้อะไรเป็นแรงบันดาลใจ
ครับ เออ คือผมบอกก่อนว่าผมผมพอเข้ามาทำงานในตรงนี้ครับแน่นอนว่ามันสำคัญหมด
เออ
อืม
ทั้งรูปร่างหน้าตา
อืม
แล้วเราก็ก็เริ่มพัฒนาตัวเองจนจนมันต่อยอดเรื่องของงานของเราครับ เนี่ยมันเห็นผลกับตัวเราเองไง
อืม อยู่ในวงการหน้าตาสำคัญเมื่อไหร่จะไปฉีดโบท็อกกับเราอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวครั้งหน้ามารู้กันว่าความแข็งแรงความฟิตของหนุ่มรอนจะทำให้เขาผ่านไปได้ไกลแค่ไหนใน The sixty Second Game หกสิบ วิพิชิตแสน
เอาเอาจบแล้วจบแล้ว เอาจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เข้ารูเดิม แปดวิแปดวิแปดวินาที
เอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่นเอาอย่างอื่น
ผมจะบอกว่าพี่ๆนี่ดูถูกแก๊ง เอ เอฟ ของผมมากครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมาทั้งทีนึงผมไปต่อแน่นอนครับ
อ่า
Let's go.